วันนี้ว่างเลยพาเจ้าชาญมา เก็บสมุนไพรไปให้ลูกๆที่คอกกินนะครับ นี่สมุนไพร หายากเหมือนกันครับ เดี๋ยวก็จะหมดแล้วหน้านี้ เดี๋ยวพอใบพอต้นแก่ก็ พอดอกแก่ก็จะตายหมดครับ แล้วก็จะมีทีก็หน้าฝนเลย ตอนนี้ก็เอาไปก่อนจังหวะถ้ามีเยอะๆก็ เอาปล่อยไว้ให้ขึ้นบ้าง แล้วก็เอาไปทำสมุนไพรให้ควายกิน คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรบ้าง สมุนไพร ขึ้นเต็มรั้วเลยครับ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ได้เป็นกองใหญ่ๆแล้วพี่น้อง เราจะเอาไปทำสมุนไพรใส่บ่อเกลือให้ควายกินครับ เดี๋ยว ตอนนี้ขั้นตอนการเก็บ เดี๋ยวพอไปถึงขั้นตอนการ หมัก เข้าบ่อเกลือจะใส่ทำให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ถ่ายให้ดูว่าที่ คอกควายซันดาฟาร์มมีเยอะครับ มีสมุนไพรตัวนี้เยอะ พี่น้องอยากจะได้ไปปลูกแวะเวียนมารับได้เลยครับ เมื่อเราได้ฟ้าทลายโจรลูกยอมาแล้วนะครับ ก็เอามาสับพี่น้องเอามาสับ นะฮะสับก็ไม่ต้องชิ้นเล็กมากครับสับชิ้นพอดีพอดี นะเราจะ ผสมกับลูกยอก็แบ่งกันนะครับ ของผมมีวงปูน อยู่2วงนะฮะมีวงปูน2วงก็ ลูกยอผมก็ไม่ได้สับนะพี่น้องปล่อยถ้าเราแช่กับเกลือไว้นานๆมันก็จะย่อยสลายหมดนะครับ เป็นเนื้อเดียวกัน นี่เดี๋ยวก็จะมาดูวิธีการเอาเข้าไปใส่ใน วงเกลือนะครับบ่อเกลือ ติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ครับก็จะพาพี่น้องมาดูบ่อเกลือของซันดาฟาร์มนะครับบ่อเกลือก็อยู่ในคอกควายเลย เทลงไป นะฮะ บ่อเกลือ ก็จะเป็นน้ำครับ เพราะว่าเกลือละลายเป็นน้ำ แล้วก็มีลูกยอเก่า มีฟ้าทลายโจรเก่า เอาเกลือเข้ากบเลย นะก็จะมี อย่างนี้นะครับ นี่เป็นวิธีการที่ซันดาฟาร์มใช้หมักนะครับ หมักเกลือกับบอระเพ็ด กับลูกยอ เราก็จะเอามาใส่รวมๆกันไว้แล้วก็หมักเกลือเลยครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีเรียบร้อยครับ หมักเอาไว้ ควายก็จะกินครับ ควายก็จะมากินถึงเวลาก็จะมากินกันเลียกินทุกวันครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วแต่ใครสะดวกนะครับแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน ทำแบบนั้นเลยครับ